กราบนมัสการสิกขมาศค่ะ ขอนิมนต์ถามสิกขมาศนะคะว่า ท่านมีความคิดเห็นจั่งใดค่ะเกี่ยวกับการ จัดกิจกรรมค่ายสุขภาพพึ่งตนขึ้นที่แดนอโศกอะค่ะ
โอ้ เล่นเว้าอีสานเลยเนาะ <laughs> สิมาก็ไม่ค่อยคุ้นเคยนะภาษาอีสานแต่ก็พอฟังได้ การจัดกิจกรรม ค่ายสุขภาพที่แดนอโศก รู้สึก ยินดีอย่างยิ่งแล้วก็สนับสนุนเห็นด้วยที่ไปจัดที่ตรงนั้นเพราะว่าที่แดนเนี่ยเป็นที่ที่ เคยเป็นที่ปฏิบัติธรรมของชาวอโศก มาก่อนเป็นแห่งแรกเลยด้วยซ้ำนะมีสมณะสิกขมาศไปอยู่ตรงนั้นกันมาก่อนหลายหลายรูปนะมีบางรูปก็ไปบวชที่นั่นเลยแหละที่แรก
อืมค่ะ
ตอนนี้ที่แดนก็เป็นอนุสรณ์สถานเป็นอนุสรณ์สถานการที่เราได้ไปตรงนั้นกันบ้างเนี่ยมันจะได้ไป สมณะสิกขมาศก็ได้ไปทบทวน บรรยากาศเดิมๆอะไรบ้าง ส่วนญาติโยมที่ไม่เคยเห็น สภาพของแดนเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ต่างกันมากเลยแหละเพราะว่าเมื่อก่อนนี้นี่จะเป็นที่ปฏิบัติธรรม กันอย่างจริงจังยุคนี้ก็เป็นเพียงแค่ว่า ให้มาเป็นอนุสรณ์สถานแต่พวกเราก็ยังปฏิบัติธรรมกันอยู่นะ แล้วไปจัดค่ายสุขภาพตรงนั้นเนี่ย ผู้ที่เข้าไปตรงนั้นเนี่ยก็จะได้รับ ความร่มเย็นตรงนั้นด้วยนะรับความร่มเย็นจะได้บรรยากาศของสถานธรรมอีกแห่งหนึ่ง นะเป็นสถานธรรมอีกแห่งหนึ่ง ซึ่ง มันก็จะต่างจาก ที่อื่นๆ ของผู้สถานอื่นๆนะคะเพราะว่าที่นั่นเนี่ย ไม่มีกิจกรรมอะไรมากมายเหมือนตามผู้สถานอื่นๆเพราะฉะนั้นเราจะปฏิบัติธรรมแบบ เพื่อสุขภาพได้เต็มที่นะสำหรับผู้ที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าทำงานมาหนัก ต้องการที่จะไปพักผ่อนหย่อนใจต้องการที่จะไปรับ ธรรมะกับธรรมชาติอะไรต่ออะไรบ้างเนี่ยก็จะเป็นการดีอย่างยิ่งเลยนะเป็นการดีอย่างยิ่งเลยเพราะว่า จิตวิญญาณของตรงนั้นเนี่ย พวกเราที่ไปอยู่ไปเฝ้าอยู่เนี่ยนะพวกเราก็มีไปเฝ้าอยู่นะและแต่ละท่านที่ไปเฝ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มีอายุแล้วกันทั้งนั้น นี้พวกเราไปตรงนั้นเนี่ยไปทำให้บรรยากาศเนี่ย ทำให้บรรยากาศมีอะไรมีชีวิตชีวาขึ้นมา มากเลยถึงแม้ว่าจะไปแบบ คน ป่วยๆก็ตาม แล้วคนที่ไปตรงนั้นเนี่ยนะผู้ที่เขาจะไปเพื่อสุขภาพเนี่ยเขาไปตรงนั้นเขาได้รับธรรมะ ได้รับธรรมะโดยที่ ไม่นึกมาก่อน นะว่าธรรมะนี่แหละจะช่วยให้สุขภาพเนี่ย ดีได้ ส่วนหนึ่ง อาจจะดีได้ไม่เต็มร้อยก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าใครปฏิบัติธรรมได้จริงๆนี่ ก็ ถ้าจิตใจแข็งแรงนะจิตใจเข้มแข็ง ร่างกายมันจะคอยแข็งแรงไปด้วย
ค่ะ ค่ะหลังจากที่สิกขมาศได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายสองครั้งแล้วนะคะสิกขมาศมีความรู้สึกจั่งใดค่ะในส่วนตัวก็ได้
อ๋อครั้งแรกเนี่ยยังไม่ค่อยรู้อะไรเพราะไม่รู้ว่ากิจกรรมเขาจะจัดท่าไหนยังไงนะไม่รู้เรื่อง แค่เขาทำอะไรกันมั่งเขาจะทำอะไรกันรู้แต่ว่าจะไปต้อนไปกินอาหารรสจืดๆนะไม่มีปัญหาอยู่แล้วส่วนมากอาหารรสจืดรสเค็มรสอะไรต่ออะไรอ่ะจืดไปก่อนรสอ่อนๆไว้ก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็ดีอยู่แล้วล่ะ นะไปกินอาหารไม่ปรุงแต่งอะไรมากมายโอ้โหดีข้าวเปล่ายังฉันได้เลยใช่ไหมภาษาอะไรก็โอ้โหมีผักต้มสวรรค์ มีข้าวโพดอ่อนอะไรโอ้ยยิ่งดีแล้วตอนนี้ค่ายครั้งที่สองเนี่ย ประทับใจตรงที่ได้ไปแช่มือแช่เท้าตรงนี้แหละ นะแล้วก็อยากจะสนับสนุนตรงนี้แหละดีท็อกเอ่ยแช่มือแช่เท้าเอ่ยดีท็อกนี่ก็ตัวเองเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ทำบ่อยแต่ก็เคยทำ แล้วก็รู้สึกว่าทำแล้วมันก็ดีสำหรับคนป่วยเกี่ยวกับลำไส้อะไรต่ออะไรเนี่ย ก็ควรจะได้ดีท็อกเนาะ
อืม
แต่เรียกยิ่งพวกที่เขาไปกันเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ เขากินอาหาร มีพิษซะส่วนใหญ่นะจะว่าไป
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นเนื้อสัตว์เป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ มันล้วนแล้วแต่สะสมพิษกันเอาไว้มากเลยเขาไปทำดีท็อกได้เนี่ย เขาจะเบากายเบาใจไปอีกเยอะแล้วเขาตรงนั้นเนี่ยเขาได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินได้ดีมากเลยแหละ แต่ที่ เห็นแล้วควรสนับสนุนสองอันก็คือเรื่องอาหารการกินหนึ่ง เรื่องดีท็อกหนึ่งมันต้องสามข้อสินะอาหารการกินดีท็อกแล้วก็ แช่มือแช่เท้า
แช่มือแช่เท้าค่ะ
แช่มือแช่เท้านี่ก็ดีนะใช้ ถ้าไม่มีอะไรก็ใช้น้ำอุ่นใช้ ใบมะขามต้มอะไรเนี่ยใส่
อือฮึ
สูตรของเขาเขามีสูตรเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วจะว่าไปพวกเราก็บรรยายกันใช้ได้อยู่ถึงแม้ว่าจะบอกว่าโอ้โห ไม่เก่งนะพูดไม่เก่งเพิ่งจะหัดพูดกันเนี่ย แต่พูดแล้วมันมีหลักการ พูดไปตามความเป็นจริงที่ตัวเองมีประสบการณ์
ค่ะ
นะมีประสบการณ์มาแล้วก็ทำได้จริง แล้วก็ตัวเองก็ สุขภาพอะไรต่ออะไรก็ดีขึ้นทั้งสุขภาพกายทั้งสุขภาพใจไปด้วยกัน นะพอสุขภาพกายสุขภาพใจไปด้วยกันนี่ ร่างกายดีทุกอย่างมันคงจะดีตามมาเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
จริงๆนะ
กราบขอบพระคุณสิกขมาศมากค่ะ
พรางพรายแสง ดวงดาวน้อยสกา ส่อง ฟากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทอง ส่องเรืองรุ่งในหทัย เหมือนโคมไฟ ส่องนำจากปวงทุกทน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือนลับยาม แผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่มิไหว ขอ เยาะเย้ยทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพราย อยู่จนฟ้ารุ่งราง ขอเยาะเย้ยทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คนยังคงยืนเด่นโดยท้าทาย แม้พื้นฟ้ามืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จนฟ้ารุ่ง
พี่ปางคะ หลังจากที่เฮาจัดค่ายที่แดนอโศก
ค่ะ
จบลงนะคะก็มีน้องผู้หนึ่งเพิ่นตามมาต่อยอดสุขภาพอยู่ที่
ค่ะ
สวนป่านาบุญนะคะซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่ของเฮานะคะ แล้วตอนนี้ชีวิตของน้องเพิ่นเป็นจั่งใดสุขภาพเพิ่นดีขึ้นบ่เฮาพาท่านผู้ชมไปสอบถามพร้อมๆกันกับเฮาเนาะค่ะ
ค่ะดีค่ะเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมค่ะน้องนุ้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องนุ้ยคะหลังจากที่น้องนุ้ยได้มาอยู่ที่สวนป่านาบุญนะคะเป็นจั่งใดคะศูนย์สุขภาพใหญ่ของเฮาอะค่ะบรรยากาศ
ค่ะ
โดยรวมอะค่ะ
อ๋อ ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นดีค่ะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วก็รู้สึกสบายใจสบายหูสบายตาค่ะ
ค่ะ
ค่ะหลังจากที่น้องนุ้ยได้ พบกับคุณหมอเขียวแล้วก็ได้เว้าคุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นมีข้อแนะนำจั่งใดแล้วก็
ค่ะ
เอามาปฏิบัติกับเจ้าของจั่งใดแหน่ค่ะ
หลังจากที่คุยกับคุณหมอคุณหมอก็คุยถึงลักษณะการเกิดโรคค่ะว่าโรคนี้มันสาเหตุมันเกิดจากการจั่งใดแล้วเราจะมีการปฏิบัติตัวจั่งใดในลักษณะการปฏิบัติตัวคือว่าเอาต่อยอดมาจากที่ไปเข้าค่ายอยู่แดนอโศกก็คือใช้กระบวนการของยาเก้าเม็ด
จ้ะ
ก็คือจะเน้น กินน้ำคลอโรฟิลล์แล้วก็ดีท็อกซ์เช้าแลงด้วยน้ำปัสสาวะแล้วก็มีการกินอาหารปรับสมดุล แล้วเวลาปวดก็มีการพอกทาสมุนไพรค่ะตรงบริเวณที่ปวดแล้วก็มีการกัวซาตอนเย็นค่ะ
ค่ะ พี่ปางคะก็ถือว่าน้องเพิ่นปฏิบัติโตวอย่างเคร่งครัดในยาเก้าเม็ดของคุณหมอเขียวเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะถามน้องนุ้ยอะค่ะว่าอาการณปัจจุบันน่ะค่ะเป็นจั่งใดคะหลังจากที่ได้เฮ็ด แทบจะทุกเม็ดแล้วอะค่ะ
ก็อาการจากแต่ก่อนที่เคยแบบว่าปวดอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอาการปวดก็ลดลงบ่ค่อยปวดปานใดแต่ว่าลักษณะการบวมก็ยังคงเดิมบ่ได้ขยายใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าพอใจโดยรวมพอใจค่ะ
อืม ค่ะ
พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องนุ่ยนะคะขอให้หายเร็วๆแล้วก็ดูแลเจ้าของต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่ตีก็คือกันนะคะพี่ตีก็ขอให้น้องนุ่ยหายไวๆนะคะ
ค่ะ
สมดังที่น้องหวังอะค่ะ ก็ขอบคุณน้องเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะท่านผู้ชมสำหรับภาพกิจกรรม ในการจัดค่ายสุขภาพพึ่งตน3 มื้อ 2 คืนในครั้งนี้อะค่ะ ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างสูงอะค่ะจากท่านสมณะท่านสิกขมาศ
ค่ะ
ชาวชุมชนปฐมอโศกพี่น้องจิตอาสาจังหวัดนครปฐมพี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสวนป่านาบุญนะคะพี่
ค่ะแล้วก็อีกขาดอีกบ่ได้นะคะส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องทั้งบ้านที่มาร่วมเข้าค่ายกิจกรรมสุขภาพพึ่งตนในครั้งนี้นะคะซึ่งก็ได้เรียนรู้เรื่องการเป็นหมอให้กับตนเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพี่น้องหลายท่านก็คิดว่าสินำความรู้เหล่านี้ค่ะไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะน้องเก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะก็อยากเชิญชวนพี่น้องอะค่ะหันมาเว้าภาษาท้องถิ่นกันนะคะบ่ว่าจะเป็นภาษาเหนือภาษาใต้ภาษาอีสานภาษาเขมรภาษากลางนะคะ สำหรับรายการที่นี่ปฐมอโศกสัญจรก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้อะค่ะไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับมื้อนี้เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ปฐมอโศกบ้านเรา ทางเกวียนสายเก่ามอซอ มีเรี่ยวมีแรงสองมือเราก็ อยากเย็นไม่ท้อขอเพียรทำดี ปฐมอโศกแดนดิน